สวัสดีค่ะพบกับเราPOR SANDEE TV นะคะ เราจะมาบอก 5 สาเหตุที่เราไม่ได้ลงคลิปนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาบอก 5 สาเหตุที่เราไม่ค่อยจะลงคลิป เพราะอะไรไปชมข้อแรกได้เลยค่ะ ข้อแรกคือเราติดการ์ตูน และไม่มีเวลาว่างที่จะหาเกม ส่วนข้อ 2 ก็คือ ตอนนี้เราไปขายของกับพ่อแม่ก็เลยไม่มีเวลาว่างมาลงคลิป แล้วก็ไม่มีเวลาด้วย ข้อ 3 คือ เรากำลังหาคลิปเด็ดๆ ที่กำลังจะมาลงที่เขาลงกัน เป็นเกมนะคะ ข้อ 4 คือ เราจะค่อนข้างหาเกมที่แคสยากๆ แล้วก็ไม่เหมือนใครเพื่อจะลงแบบให้ทุกคนหันมาดู ข้อสุดท้ายคือ เราอยากให้ทุกคนมีความสุขกับวิดีโอ เพราะว่าวิดีโอที่เราทำไปบางคลิปมันก็ไม่ค่อยดี เราก็จะสามารถทำคลิปมันดีก็เลยไม่ค่อยลงนะคะ แล้วก็ขอกด Subscribe กด